ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาในเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ทุกสนามที่มีการสอบเนี่ยนะครับจรรยาบรรณวิชาชีพครูเนี่ยจะถูกหยิบยกมาเป็น ข้อสอบนะครับ เนื่องจากว่ามีความสำคัญในการใช้ในการปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกันกับเรื่องของใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูนะ เหตุจำเป็นที่เราจะต้องศึกษาในเรื่องนี้แล้วก็หลักสูตรการสอบ มักนำมามาออกนะครับ ทีนี้ผมขอเล่านิดนึงนะครับว่าที่ไปที่มาของจรรยาบรรณวิชาชีพครูเนี่ยมาจากไหนนะครับ จรรยาบรรณวิชาชีพครูนะครับเกิดจากตัวนี้เลยนะครับพรบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ซึ่งมาตรา ห้าสิบเก้า นี่บอกว่าให้มีข้อบังคับ นะครับว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพ นะครับ ประกอบด้วยสามมาตรฐานข้อสอบมักออกจริงๆนะครับ ข้อสอบมักออกจริงๆว่ามาตรฐานวิชาชีพครูมีกี่มาตรฐาน ประกอบด้วยอะไรบ้าง ข้อใดไม่ใช่ ข้อสอบจะออกประมาณนี้นะครับ มาตรฐานวิชาชีพครูประกอบด้วยมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ ผมไม่ท่องว่ารู้การ ความรู้กับประสบการณ์ไง มาตรฐานการปฏิบัติงาน นะครับ อันเนี้ยเราท่องว่างาน มาตรฐานการปฏิบัติตนเราท่องว่าตน ไอเนี้ยสำคัญไอตนเนี่ยออกข้อสอบเป็นประจำนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าต่อเนื่องในมาตราห้าสิบต่อมาเลยนะครับ เขาบอกว่าเนี่ย ปึ๊บ มาตรฐานการปฏิบัติตนนะครับ ให้กำหนดเป็นข้อบังคับว่าด้วยจรรยาบรรณของวิชาชีพนี่ไง ที่มาของจรรยาบรรณของวิชาชีพรู้หรือยังหนึ่งเกิดจากพรบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษามาตรา สี่สิบเก้า นะครับ รู้การงานตน รู้การงานตน แล้วมาตรฐานการปฏิบัติตนเนี่ยเขาให้มาทำเป็น จรรยาบรรณของวิชาชีพประกอบด้วย ห้า ด้าน เก้า ข้อที่พวกท่านนิยมท่องกันนะครับ ด้านที่หนึ่งประกอบด้วยอะไรนะครับ จรรยาบรรณต่อตนเองเราท่องว่าตน จรรยาบรรณต่อวิชาชีพเราท่องว่าชีพ จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ เราท่องว่ารับ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพนะครับ เราท่องว่าร่วม จรรยาบรรณต่อสังคมเราช่วงว่าเราท่องว่าคมนะครับ สรุปคือตนชีพรับร่วมคม อันนี้ต้องท่องนะ ไม่มีถ้าไม่ได้ทำอะไรนั่งท่องเลยตนชีพรับร่วมคมรู้การงานตนรู้การงานตนตนชีพรับร่วมคม เพราะว่าข้อสอบมันจะออกประมาณนี้ถ้าเราท่องห้าไอ้ห้าตัวนี้ไม่ได้ยากที่จะทำข้อสอบ นะครับ คือลักษณะของโครงโครงสร้างในสมองของของเราอ่ะมันจะแยกไม่ออกไงอ่าอันนี้หนึ่งรู้การ งานตนแล้วเราค่อยมาแยกเป็นอะไรครับ อ่ารู้การ งานตนแล้วค่อยมาแยกเป็นตนชีพรับร่วมคม เราถึงจะใส่รายละเอียดเข้าไปในโครงสร้างในสมองเราได้ แต่ถ้ามันตัวนี้ไม่ได้ปุ๊บมันก็จะไปต่อยากนะครับอ่ะทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่า มาตรฐานวิชาชีพเป็น มีอยู่สามมาตรฐาน แล้วก็จรรยาบรรณมีอยู่ห้าข้อ ทีนี้เรามาดูตัวข้อสอบนะครับ เรียนปุ๊บทำข้อสอบปั๊บนะครับ จะได้รู้ว่าข้อสอบจะออกตรงไหนนะครับ เนี่ยข้อสอบมาเลยข้อใดไม่ใช่มาตรฐานวิชาชีพ อันนี้ออกเป็นประจำ มาตรฐานวิชาชีพมีกี่มาตรฐานครับ เมื่อกี้มีสามมาตรฐานเนาะ รู้การมาตรฐานความรู้และมาตรฐานประสบการณ์นี่ได้แล้วนะครับ มาตรฐานการปฏิบัติงาน มาตรฐานการปฏิบัติตน ฉะนั้นข้อที่ไม่ใช่นั่นก็คืององู นะครับ มาตรฐานความรู้ความสามารถ อันนี้ไม่มีนะครับ ก็รับไปหนึ่งคะแนนแล้วถ้าแบบนี้นะครับ หนึ่งแต้ม ถ้าข้อสอบมาก็ฝนดำๆเลยนะครับ เอาจน ทะลุไปเลยนะ ข้อที่สอง มาตรฐานวิชาชีพใดเป็นจรรยาบรรณวิชาชีพครู มาตรฐานวิชาชีพใด ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้ รู้การงานตน รู้การงานตน มาตรฐานการปฏิบัติตน นี่เป็นข้อสอบเบสิกนะครับ ที่เพื่อนได้เราต้องได้ ผมเชื่อว่าทุกๆคนอ่าน คนที่อ่านนี่รู้แน่นอนนะ ตัวนี้ใครที่ไปติวรู้แน่นอนนะครับ ติว ติว การติวก็คือการนำข้อสอบออกมาตีแผ่นะครับ ให้รู้ว่าตรงนี้มันออกบ่อย จุดที่เป็นประเด็นข้อสอบนะครับ ส่วนฉบับจริงท่านจะไปอ่านก็ดีมากเลยนะครับ อ่านต่อมานะครับ ทีนี้เขาก็จะมาพูดถึง เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นคำนิยามนะครับ อันนี้อยู่ใน ข้อบังคับว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพ มันก็จะมีคำนิยามต่างๆ เช่น มาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษาคืออะไรนะครับ ข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะและคุณภาพที่พึงประสงค์ อันนี้ท่านต้องท่องนะครับ คำว่ามาตรฐานเนี่ย ในพรบทุกพรบที่เกี่ยวกับครูเนี่ยนะครับ เขาจะขึ้นด้วยตัวเนี้ย นะครับ แล้วก็ไปต่อด้วยตัวข้างหลัง อย่างเช่นมาตรฐานการศึกษา มาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษาเขาก็จะบอกว่าข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะและคุณภาพ นะครับ ที่พึงประสงค์ในการประกอบวิชาชีพทางการศึกษา มันก็จะมาล้อกับไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพต้องประพฤติปฏิบัติตามนะครับ อันเนี้ยคือมาตรฐานวิชาชีพ ต่อมามาตรฐานความรู้และประสบการณ์ อันนี้เริ่มเข้ามาตรฐานแล้ว มาตรฐานที่หนึ่งใช่ไหม มาตรฐานที่สอง แล้วก็มาตรฐานที่สามนะครับ ก็ข้อกำหนด เกี่ยวกับคุณลักษณะนะครับ ข้อกำหนดเกี่ยวกับความรู้และประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้แน่นอนนะครับ อันเนี้ยชัดเจน สามารถเดาได้นะครับ ประพฤติปฏิบัตินะครับ พฤติกรรมการปฏิบัติงานและพัฒนางาน ส่วนการปฏิบัติตนนั้นคือจรรยาบรรณของวิชาชีพ อันนี้สำคัญเลยนะ นะครับ อันนี้สำคัญเลย มันจะมาสอดรับกันกับไอ้ มาตรฐานการปฏิบัติตนนะครับ ก็คือ keyword ก็คือจรรยาบรรณของวิชาชีพ อ่ะ เรามาดูเต็มๆนะครับ ตัวนี้ต้องดูนะครับ มาตรฐานการปฏิบัติตนหมายความว่าจรรยาบรรณของวิชาชีพมีอยู่ห้าด้านเก้าข้อใช่ไหม นะครับที่กำหนดขึ้นเป็นแบบแผนในการ ปฏิบัติในการประพฤติตนนะครับซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องปฏิบัติตามนะครับ นะอันนี้คือมาตรฐานการปฏิบัติตนนะครับ หมายความว่าตรงนี้คือคำนิยามนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจแต่ผมเชื่อว่าถ้าข้อสอบออกมาเนี่ยเราสามารถที่จะเดาได้นะครับที่ต้องจำนั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรเป็นจรรยาบรรณของวิชาชีพนะครับซึ่งกำหนดขึ้นให้เป็นแบบแผนในการประพฤติตนนะครับซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพต้องนำไปปฏิบัตินะครับ เป็นแบบแผนในการประพฤติตนนะครับแล้วผู้ประกอบวิชาชีพเนี่ยต้องนำไปปฏิบัติด้วยนะครับ อ่าต่อมาเรามาดูข้อสอบเลยดีกว่านะครับข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะคุณภาพของผู้ประกอบวิชาชีพคือข้อใดนะครับ ข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะนะครับคุณภาพของผู้ประกอบวิชาชีพนะครับ คุณลักษณะคุณภาพของผู้ประกอบวิชาชีพเขาหมายถึงอะไรครับ มาตรฐาน วิชาชีพทางการศึกษานี่เห็นไหมนะครับถ้าไม่อ่านไปเนี่ยก็จะ ทำยากนะครับนี่เลยมาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษาหมายถึงข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะสองพูดถึงเรื่องคุณภาพนะครับ นะ ข้อต่อมาข้อที่สี่ข้อกำหนดเกี่ยวกับความรู้ความรู้มาแล้วนะ ความรู้กับประสบการณ์ตรงนี้เขากำลังพูดถึงอะไรนะครับในการจัดการเรียนการสอนนะ คือก่อนที่เราจะเข้ามารับราชการครูหรือเป็นครูได้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นครูอัตราจ้างอะไรก็ตามนะครับท่านต้องจบวุฒิอะไรครับ อันนี้เขาเรียกมาตรฐานความรู้ใช่ไหมท่านต้องจบวุฒิปริญญาตรีเป็นอย่างน้อยใช่ไหมครับแล้วก็มีอะไรครับประสบการณ์ในการ สอนอย่างน้อยในสถานศึกษาอย่างน้อยกี่ปีครับหนึ่งปีอย่างเงี้ยนะในคือในหลักสูตรการสอนมันจะมีนะครับในหลักสูตรคือมีให้ท่านไปฝึกประสบการณ์นั่นแหละหนึ่งภาคเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่อีกหนึ่งภาคเรียนก็มาทำ วิทยานิพนธ์จบอะไรอย่างเงี้ยนะ อันเนี้ยมันเป็นความรู้และประสบการณ์มันก็ตามตัวเลยอันเนี้ยท่านก็ตอบได้อยู่แล้วนะครับข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะการแสดงพฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมการปฏิบัติงานและการพัฒนางานก็คือมาตรฐานการปฏิบัติงานนั่นเองนะครับอันเนี้ยคือมันตามตัวมันพอเดาได้นะครับเดาได้เขาจะพูดถึงในเรื่องของการทำงานละนะครับเพื่อให้เกิดการเพื่อให้เกิดผลตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายการเรียนรู้อ่ะอันนี้นะครับ เรามาดูข้อที่หกทีนี้จรรยาบรรณของวิชาชีพที่เป็นแบบแผนการปฏิบัติตนนะครับนั่นก็คือมาตรฐานการ ปฏิบัติตนอันนี้เห็นง่ายๆเลยจรรยาบรรณเท่ากับอะไรครับจรรยาบรรณเท่ากับมาตรฐานการปฏิบัติตนมาตรฐานการปฏิบัติตนเท่ากับจรรยาบรรณนะครับ เวลาท่านเห็นข้อสอบแบบนี้ข้อสอบมา short note สั้นๆแบบนี้ท่านต้อง คลี่ออกมาให้ได้นะครับนั่นก็คือเขาพูดถึงจรรยาบรรณของวิชาชีพเพราะว่ามาตรฐานการปฏิบัติตนเนี่ยเห็นไหมครับ หมายความว่าจรรยาบรรณของวิชาชีพห้าด้านเก้าข้อนี่แหละนะครับที่กำหนดขึ้นนะครับจรรยาบรรณของวิชาชีพที่กำหนดขึ้นเป็นแบบแผนในการประพฤตินะครับ ประพฤติ ซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพต้องนำไปปฏิบัตินะนะครับ ก็จะมี แบบแผนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์เดี๋ยวผมจะกล่าวนำเรียนต่อไปนะครับ อ่ะเรามาดูข้อที่เจ็ดข้อใดหมายความ ข้อใดหมายความ โอ้ยโทษที ข้อที่เจ็ดข้อใดคือความหมายของคำว่าจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะครับเครื่องร้อนนะเครื่องร้อน <laughs> เร็วมากเลย ข้อใดคือความหมายของคำว่าจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะครับอันนี้ก็คือเป็นแบบแผนที่ต้องทำไมครับคือมันเหมือนกันหมดนะอันนี้ควร อันนี้พึง อันนี้ยึด อันนี้ต้อง ตัวไหนครับข้อที่เจ็ด คำตอบนั่นก็คือ แบบแผนที่ต้องปฏิบัติ นะครับตรงนี้ของใครครับของผู้ประกอบวิชาชีพ อ่าโอเคนะครับ อ่าเรามาดูความหมายของจรรยาบรรณของวิชาชีพนะจรรยาบรรณของวิชาชีพหมายความว่ามาตรฐานการปฏิบัติตนนะครับ ที่กำหนดขึ้นเป็นแบบแผนนี่ในการประพฤติตนนะครับซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพต้องปฏิบัติ นะครับถ้าไม่ปฏิบัติหรือ เอ่อผิดจรรยาบรรณก็จะมีโทษนะครับโทษทางจรรยาบรรณก็จะมี ยก ตักภาคพักเพิกนะครับยกเนี่ยเป็น เรียกได้ว่าไม่เป็นโทษนะครับก็จะมีตักภาคพักเพิกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้นำเรียนต่อไปอยู่นะ ผมก็ได้ไปเอาไอเนี้ยมานะครับ จรรยาบรรณวิชาชีพซึ่งคุรุสภาลงเป็นกราฟิกไว้ให้นะครับให้ท่านได้ไปติดไว้ตามฝาผนังบ้านหรือติดไว้ดูในห้องน้ำก็ได้นะครับ อ่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับเข้าสู่จรรยาบรรณแล้วนะทีนี้เมื่อท่านทราบที่มาที่ไปแล้วนะครับโหมดต่อไปนั่นก็คือ ล้ำเข้าไปในเนื้อของจรรยาบรรณแล้ว อ่ะสรุปนิดนึงนะครับเมื่อกี้มาตรฐานมีกี่มาตรฐานครับมาตรฐานมีสามมาตรฐานใช่ไหมรู้การงานตนรู้การงานตนมาตรฐานความรู้และประสบการณ์นะครับมาตรฐานการปฏิบัติงานและมาตรฐานการปฏิบัติตนนะครับมาตรฐานการปฏิบัติตนนี่แหละนะครับถึงเกิดจรรยาบรรณของวิชาชีพห้าด้านเก้าข้อมันเป็นหนัก มันเป็นหนักเอ่อด้านไหนล่ะมันเป็นหนักด้านผู้รับบริการนะทุกคนนะมันจะมีกี่ข้อลองดูสิมีหนึ่ง มีสองมีสามมีสี่มีห้านะครับบ้านเมืองเขามีอย่างละข้อเองนะครับที่เหลือนะโอเคนะครับเรามาดูข้อสอบที่ออกได้และเป็นข้อสอบจริงนะครับจรรยาบรรณวิชาชีพครูมีทั้งหมดกี่ด้านจรรยาบรรณวิชาชีพครูมีทั้งหมดกี่ด้านครับเมื่อกี้ห้าด้านต้องท่องให้ได้นะตนชีพรับร่วมคมนะครับต่อมานะครับ ข้อใดไม่ใช่จรรยาบรรณวิชาชีพครูนะครับจรรยาบรรณต่อตนเองมีไหมมีจรรยาบรรณต่อวิชาชีพมีไหมมีจรรยาบรรณต่อผู้เรียน มีไหม มีไหมจรรยาบรรณต่อผู้เรียน <laughs> มันไม่มีนะครับมันไม่มีฉะนั้นข้อที่เก้าตอบคอควายนะครับ เห็นไหมครับมันเป็นจรรยาบรรณต่อใคร ต่อผู้รับบริการ นะครับต่อผู้รับบริการไม่ว่าจะเป็นผู้รับบริการเนี่ยไม่ใช่เฉพาะนักเรียนนะนะครับ ไม่ใช่เฉพาะนักเรียนอาจจะเป็นผู้ปกครองนะครับชุมชนสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพอันนี้มีนะครับผู้ร่วมประกอบวิชาชีพนั่นก็คือสหวิชาชีพนะครับองค์กรวิชาชีพนั่นเองนะครับ สรุปนะครับจรรยาบรรณมีอยู่ห้าด้านเก้าข้อนะครับไปหนักตรงข้อที่สามจรรยาบรรณต่อใครครับผู้รับบริการนะครับตรงนี้ ทีนี้นะครับ ทีนี้นะจะเข้าสู่เนื้อหาแล้วนะ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องมีวินัยในตนเองนะครับพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ อ่านะครับมันอยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ตรงนี้นะครับท่านอ่านจากตรงไหนท่านต้องไปอ่านความหมายของ จรรยาบรรณต่อตนเองนะครับ ว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรพูดถึงเรื่องวินัยนะครับพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพบุคลิกภาพวิสัยทัศน์ ให้ทันต่อการพัฒนาทางวิทยาการเศรษฐกิจสังคมและการเมืองนะครับ ท่อนท่อนแรกเนี่ยเข้าใจเลยไม่ไม่ต้องไปคิดอะไรมากวิทยาการเศรษฐกิจสังคมการเมืองอันนี้มันท่องติดปากติดลิ้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ท่านต้องท่องนั่นก็คือต้องมีวินัยนะครับพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพอันนี้ต้องท่องบุคลิกภาพวิสัยทัศน์นะครับถ้าเห็นวิสัยทัศน์เออ อย่างน้อยนะครับก็ต้องจำวิสัยทัศน์ให้ได้วินัยวิสัยทัศน์นะวิทยาการสามวิเนี่ยนะครับ อ่าอย่างน้อยมันก็ไปช่วยท่านได้นะโอเคนะครับฉะนั้นข้อนี้ตอบ ต่อตนเองนะครับสอง รักและศรัทธาซื่อสัตย์นะครับต้องรักศรัทธาซื่อสัตย์นะครับรับผิดชอบ ต่อวิชาชีพและเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพนะครับจรรยาบรรณต่อวิชาชีพนั่นเอง สามผู้รับบริการนะครับต้องรักเมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์ และผู้รับบริการเห็นไหมครับมันไม่ได้หมายถึงนักเรียนอย่างเดียวนะมันหมายถึงผู้มาติดต่อราชการด้วยนะครับสอง ต้องส่งเสริมให้เด็กอ่าเอาข้อนี้ก่อนดีกว่าต้องไม่กระทำตนเป็นปริปักษ์ต่อความเจริญทางกายสติปัญญาจิตใจอารมณ์สังคมของศิษย์และผู้รับบริการ สามต้องประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งกายวาจาและจิตใจ มันต่างจากตรงนี้นิดนึงนะ นะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวท่านจะได้รู้นะ เป็นแบบอย่างที่ดีทั้งกายวาจาและจิตใจ สี่ ต้องให้บริการด้วยความจริงใจเสมอภาคไม่เรียกรับผลประโยชน์ เนี่ยที่เป็นประเด็นตรงเนี้ยนะครับ ว่าการสอนพิเศษหลังเลิกเรียนเนี่ยเป็นการเรียกรับผลประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่นะครับ ก็คือเขาสอนพิเศษเนาะมันเป็นความสมัครใจของเด็กอะ่ะเราไม่ได้เรียกรับผลประโยชน์นะครับนอกนอกการเรียกรับผลประโยชน์เนี่ยมันต้องดูว่าสิ่งที่ สิ่งที่เขาให้ไปอะนะครับ มันมีผลประโยชน์ในเรื่องของด้านใดนะ อย่างเช่นถ้าเอาไม้กวาดมาแลกแล้วได้เกรดสี่เนี่ยมันก็เรียกรับผลประโยชน์นะครับ โดยมีเกรดมาเป็นเงื่อนไขนะครับ แต่การไปเรียนพิเศษเนี่ยผมว่ามันไม่น่าเข้านะครับ เนื่องจากว่าเด็กเต็มใจหรือสมัครใจนะครับ เนื้อหาที่เขาสอนอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาในชั้นเรียนเลยนะครับ ฉะนั้นก็ตีความกันไปคนละแบบเนาะ ห้า ต้องส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ทักษะนิสัยที่ถูกต้องดีงามแก่ศิษย์นะครับ อ่า อันนี้ก็คือทั้งห้าข้อจะมาหนักที่ผู้รับบริการนะ อันนี้ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ พอพอเดาได้เชื่อผม พึงช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม อ่า ระวังนะครับ โดยยึดมั่นในระบบอุปถัมภ์อย่างนี้ตายเลยนะครับ เพื่อนท้องน้องพี่นะ สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ อันนี้จะพูดถึงในเรื่องของความ เอ่อ แน่นแฟ้นกลมเกลียวมากกว่านะครับ ผู้ร่วมประกอบวิชาชีพนะครับ แต่ถ้าเป็น เอ่อ ต่อวิชาชีพเนี่ยต้องเทิดทูนนะครับ ประมาณนั้น ยกย่องเชิดชูเกียรติเหมือนครุสภาเขาทำนะครับ ห้า สังคม สังคมเนี่ยมันจะเขาจะพูดถึงในเรื่องของวัฒนธรรมพัฒนาเศรษฐกิจสังคมศาสนาไปแล้วนะครับ สิ่งแวดล้อมเนี่ยสิ่งท่านต้องจำสิ่งแวดล้อมประชาธิปไตยนะ เอ่อ แล้วก็ทรงมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นี่ก็คือทั้งห้าด้านนะครับ อ่า อันนี้สำคัญนะครับ หากพบเห็นผู้ประกอบวิชาชีพประพฤติผิดจรรยาบรรณนะครับ สามารถทำหนังสือโดยใช้ข้อความสุภาพนี่ข้อสอบนะ ให้ใช้ข้อความลักษณะใดเนี่ยคำตอบคือสุภาพนะครับ และมีรายละเอียดครบถ้วน ส่งมาที่ไหนสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา นะครับ โอเคนะครับ ไม่ใช่คณะกรรมการคุรุสภานะ ไปที่สำนักงานอะนะครับ ข้อสอบมันเพี้ยนๆนะ บางครั้งเขาหลอกเราเราก็งงนะบางครั้งนะครับ เมาข้อสอบ อ่ามาเรามาดูนะครับ อันนี้ตอบได้แล้วนะ มีวินัยในตนเองนะครับ นั่นก็คือกอไก่นะครับ วิสัยทัศน์ มีวิสัยทัศน์ไหม นี่ไง ผมจำได้แต่วิสัยทัศน์นะครับ ผู้ประกอบวิต้องรักศรัทธาซื่อสัตย์และรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ อันนี้มันมันได้มันตามตัวอยู่แล้วนะครับ ก็ จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ ผู้ประกอบวิชาชีพต้องรักเมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์นะศิษย์ก็คือผู้รับบริการเห็นเริ่มเห็นทางสว่างเกี่ยวกับข้อสอบหรือยังนะครับผู้ประกอบวิชาชีพต้องส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้นะครับ อันนี้ก็ ผู้รับบริการเหมือนเดิม ต้องประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งกายวาจาและจิตใจนะครับที่สำคัญประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีเฉยๆไม่ได้ขยายความออกไปอีก ทั้งคำพูดเอ่อทั้งกายนะครับ ทั้งกาย วาจาและจิตใจกายก็คือไม่ล่วงละเมิดแหละง่ายๆนะครับไม่เอามือไปจับโน่นนี่นั่นนะครับวาจาก็คือไม่แทะโลมเอาง่ายๆเนาะจิตใจก็คือคิดดีใฝ่ดีนะครับอันนี้จรรยาบรรณต่อใครต่อผู้รับบริการนะครับ ผู้ประกอบวิชาชีพต้องไม่กระทำตนเป็นปริปักษ์ต่อความเจริญทางกายสติปัญญาจิตใจของ ศิษย์และผู้รับบริการก็ยังอยู่ในตรงนี้นะครับ อันนี้ผมไปนิดเร็วนิดนึงนะเพราะว่าอยากทำให้ท่านได้ได้ดูแต่ข้อสอบจริงๆมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะขนาดนี้นะนะครับมันอาจจะมีบิดหรือทอนทอนข้อความลงนะจริงๆนะข้อสอบทอนข้อความลงแน่นอนคือจะเขาจะจับประเด็นใจความแล้วก็เอามาออกเป็นข้อสอบ นะครับผู้ประกอบวิชาชีพต้องให้บริการด้วยความจริงใจไม่เรียกรับ นะครับไม่เรียกรับเห็นหรือยังไม่เรียกรับอย่างที่ผมยกตัวอย่างนะครับผลประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่นะครับอย่างเช่นเด็กเด็กติดศูนย์รมสอย่างนี้นะครับคุณครูให้เอาเอ่อ อะไรล่ะลาบูบูมาส่งอย่างนี้นะครับ มันก็ถือว่าเรียกรับผลประโยชน์นะครับต่อผู้รับบริการ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาพึงช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์นะครับอันนี้พูดถึงใครครับผู้ร่วม แยกให้ออกนะผู้ร่วมกับ ออองค์กรวิชาชีพแยกให้ออกนะครับโดยยึดมั่นระบบคุณธรรมระบบคุณธรรมนี่ก็คือยึดกฎหมายเป็นหลักนะครับส่วนระบบอุปถัมภ์นี่ยึดเพื่อเพื่อนพ้องน้องพี่เป็นหลักนะครับยึดสายเลือดอะนะครับ จะเห็นได้จากหนังจีนเนาะระบบอุปถัมภ์นะครับ บ้านเราไม่มีนะครับบ้านเรามีแต่ระบบคุณธรรมทั้งนั้นเลยนะครับ นะถือว่าเป็นประเทศที่ พัฒนาแล้วนะครับ ปกครองด้วยคุณธรรมนะครับไม่มีเลือกลัก เอ่อเพื่อนพี่น้องนะครับ โดยเฉพาะเวลาประเมินเงินเดือนนะเห็นชัดเจนเลยนะครับอันเนี้ยหลายๆโรงเรียนก็เป็นกันนะครับ เป็นอย่างที่ระบบคุณธรรมนะครับน้อยน้อยมากนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะที่จะเป็นระบบอุปถัมภ์นะครับ ข้อนี้ตอบอะไร ตอบตอบ ต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพเนาะ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาพึงประพฤติตนเป็นผู้นำในการรักษาอนุรักษ์พัฒนาเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้ ปิดจบพูดง่ายๆพูดถึงพระมหากษัตริย์ด้วยนะครับแล้วก็พูดถึงการปกครองนะครับพูดถึงภูมิปัญญาสิ่งแวดล้อมผลประโยชน์อันนี้ต่อสังคมนะอ่าอันนี้ไม่ยาก พอพอเดาได้นะครับ ครับ อันนี้ผมลงเป็นกราฟิกนะครับ ที่ครุสภาเขาทำกราฟิกออกมานั่นก็คือจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการนะครับ ก็ให้ท่านได้เอาไปติด นะครับ ดูได้นะครับ ลงโทษศิษย์ยังไม่เหมาะสมไม่ใส่ใจรับรู้ปัญหาดูหมิ่นเหยียดหยามนะครับ เปิดเผยความลับนะ อันนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นะที่ครุสภาเขาเอาออกมาเป็นอะไรครับ มาเป็นกราฟิก ถามว่าพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยมาจากอะไรนะ มาจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตรงนี้นิดนึงนะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าข้อบังคับครุสภาว่าด้วยแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพนะครับ ตรงเนี้ยนะครุสภาเขาทำออกมาในลักษณะของพฤติกรรมที่พึงประสงค์กับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เห็นไหมครับ ด้านบวกกับด้านลบอ่ะนะเขาทำมาให้ อันเนี้ยท่านอาจจะดูแล้วไม่ค่อยชัดเจนนะครับ แต่ผมทำให้มันชัดเจนนะ ก็คือทำให้เป็นตารางเปรียบเทียบเลย เรามาดูตรงนี้นะครับ นี่ จากเมื่อกี้ทำมาเป็นแบบนี้ดูง่ายไหม ดูง่ายนะครับในชีตนะ จรรยาบรรณต่อตนเองนะครับ มีอะไรบ้างท่านต้องเอาไปยึดถือปฏิบัตินะครับ เนี่ยถ้าข้อสอบเขาถามอย่างเงี้ย การเกี่ยวข้องกับอบายมุขสิ่งเสพติดเนี่ยผิดจรรยาบรรณในข้อใด เราก็มาดูเลยพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นะ เกี่ยวข้องกับอบายมุขสิ่งเสพติดนะครับ ไม่ แสดงกิริยา ไม่สุภาพเป็นจนเป็นที่น่ารังเกียจของสังคม อย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างนะครับ ไปดื่มสุรา นะครับ ในหมู่บ้านอย่างเงี้ย ตามงานฌาปนกิจต่างๆ แล้วเมาอาละวาดนะ เผลอๆไปนั่งเล่นไฮโลด้วย อย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ ประพฤติผิดทางชู้สาวนะครับ นะพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศนะก็เป็นจรรยาบรรณต่อตนเองนะครับ อันนี้ก็ให้ท่านได้ ไปอ่านนะครับ ตามชีทที่ผมให้ไปนะครับ นะ ก็ข้อนี้นะครับ ผมเอาหนักๆมาเลยนั่นก็คือเกี่ยวข้องกับอบายมุขสิ่งเสพติดผิดจรรยาบรรณนั่นก็คือจรรยาบรรณต่อตนเองนะครับ ประพฤติผิดชู้สาวผิดจรรยาบรรณในข้อใดก็แน่นอนนะครับ จรรยาบรรณต่อตนเองนะครับ เรามาดูข้อที่สองจรรยาบรรณต่อวิชาชีพ จรรยาบรรณต่อวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นไม่แสดงความภูมิใจในการประกอบวิชาชีพนะครับ ดูหมิ่นเหยียดหยามนะครับ ให้ร้ายผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ศาสตร์ในวิชาชีพหรือองค์กรวิชาชีพ นะครับ ให้ร้ายเพื่อนก็อยู่ในนี้นะ ให้ร้ายท่านฉะนั้นท่านจำไว้นะ ดูหมิ่นเหยียดหยามให้ร้ายผู้ร่วมประกอบวิชาชีพก็อยู่ใน จรรยาบรรณต่อวิชาชีพเหมือนกันนะครับ ประกอบการงานอื่นที่ไม่เหมาะสมนะครับ กับการเป็นผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาอย่างเช่น ตอนเย็นนะครับ คุณครูสาวเนี่ยก็ไปเต้นอโกโก้อยู่พัทยาอย่างนี้นะครับ เปลือยเปลือยบนเปลือยล่างอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าเป็นอาชีพที่สุจริตแต่ว่าไม่เหมาะสมนะครับ ไม่เหมาะสม ไม่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ คัดลอกเนี่ยสำคัญเลยผิดทั้งวินัยผิดทั้งจรรยาบรรณนะครับ คัดลอกหรือนำผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตนเองนะครับ ผิดจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ ใช้หลักวิชาการที่ไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้ท่านต้องก็ไปอ่านเพิ่มมาให้ได้แต่จำไว้เน้นๆนะครับ ประกอบการงาน คัดลอกผลงานนะครับ ดูหมิ่นเหยียดหยามเพื่อนไม่ซื่อสัตย์สุจริต นะ ผิดจรรยาบรรณต่อวิชาชีพนะครับ อ่ะเรามาดูข้อสอบที่ออกได้นะครับ ดูหมิ่นเหยียดหยามนะครับ ผู้ร่วมประกอบวิชาชีพเออมาเลยนะครับ ดูหมิ่นเหยียดหยามผู้ร่วมประกอบวิชาชีพนะ ก็ผิดในเรื่องของอะไรครับ ผิดจรรยาบรรณต่อวิชาชีพนะครับ ประกอบการงานอื่นที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่นผมได้ยกตัวอย่างไปเต้นอะโกโก้อยู่หาดพัทยาอย่างนี้นะครับ ก็ผิดจรรยาบรรณต่อวิชาชีพ คัดลอกผลงานทางวิชาการนะครับ ผิดจรรยาบรรณต่อวิชาชีพ ทีนี้เรามาดูจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ อันนี้เยอะหน่อยนะครับ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ พึงประสงค์ผมพูดไปแล้วนะเมื่อกี้นะครับ ลงโทษศิษย์ดูหมิ่นเหยียดหยามศิษย์นะครับ อันเนี้ยมันพอเดาได้นะครับ มันเกิดขึ้นกับตัวใคร ตัวศิษย์หรือผู้มารับบริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูหมิ่นเหยียดหยาม จูงใจโน้มน้าวนะครับ ขัด ให้เด็กเนี่ยขัดต่อศีลธรรมหรือกฎระเบียบนะครับ ชักชวนใช้จ้างวานศิษย์นะครับ จัดซื้อจัดหาสิ่งเสพติด โอ้ มีอยู่เหรอนะครับ <laughs> กล้าก็เกินไปแล้วนะครับ เรียกร้องรับผลประโยชน์ผลผลตอบแทนนะครับ ตามหน้าที่การงานที่ให้บริการนะ อย่างเช่นการมาออกใบปอพอย่างนี้ใบรับรองอย่างนี้นะอ่ะเธอไม่จบทันเพื่อนเอามาห้าร้อยอย่างนี้มันก็ไม่ไม่ได้นะครับ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ อันนี้นะครับ พูดถึงความสามัคคีนะครับ อย่างเช่นการวิพากษ์วิจารณ์ผู้ร่วมประกอบวิชาชีพนะครับ ในเรื่องที่ก่อให้เกิดความเสียหายหรือความแตกสามัคคี เขาจะมุ่งเน้นไปที่ความสามัคคีนะครับ สร้างกลุ่มอิทธิพลภายในองค์กรนะครับ ปฏิเสธความรับผิดชอบตำหนิให้ร้ายผู้อื่นในความบกพร่องที่เกิดขึ้นนะครับ ปิดบังข้อมูลข่าวสารในการปฏิบัติงานนะ ตรงนี้ผมได้รวบรวมไว้ให้อย่างง่ายๆแล้ว ให้ท่านไปทบทวนแล้วก็ อ่านพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ไปด้วยนะครับ จะได้เข้าใจสำหรับในเรื่องสุดท้ายเรื่องของจรรยาบรรณต่อสังคมเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะครับ อย่างเช่นการปกครองต่อระบอบประชาธิปไตยนะครับ อ่า ปฏิบัติตนเป็นปฏิปักษ์ต่อวัฒนธรรมอันดีงามของชุมชนสังคมนะครับ ในการอนุรักษ์อะไรอีกล่ะ พัฒนาสิ่งแวดล้อม ศาสนาศิลปะวัฒนธรรมนะครับ อ่า อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลจรรยาบรรณวิชาชีพ ห้า ด้าน เก้า ข้อนะครับ รวมถึงแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ซึ่งมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์นะครับ ที่เราควรอ่านนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจบางสิ่งบางอย่าง ที่น่าจะเป็นประเด็นข้อสอบได้ ผมได้รวบรวมให้หมดแล้วนะครับ ข้อสอบออกไม่เกินนี้จริงๆนะครับ ฉะนั้นเป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องทำความเข้าใจในข้อสอบสัก สิบ ยี่สิบ สามสิบ รอบนะครับ ให้มัน จำทุกบททุกตัวอักษรทุกมาตรานู่นแหละนะครับ เวลาอ่านหนังสือนะ แต่ถ้าอ่านลวกๆไปมีชื่อแน่นอนนะครับ แต่ลำดับต้องวัดดวง แต่ถ้าอ่านเยอะๆนะครับ ลำดับนี้ไม่ต้องพูดถึงมีสิทธิ์ได้บรรจุแน่นอนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สิ่งที่ผมได้นำเรียนท่านไปเนี่ย ถือว่าจะเป็นประโยชน์ในการใช้ในการปฏิบัติงานมากกว่าการสอบด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปทำงานจริงๆเนี่ย กฎหมายกฎระเบียบทุกอย่างนะครับ มีที่ไปที่มานะ ตอนนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้ แต่ในเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักวันหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครจะมาเรียกร้องหรือร้องเรียนกับเรานะครับ เราก็สามารถที่จะใช้กฎหมายมีความรู้นะครับ โต้แย้งได้นะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สิ่งที่ท่านจะตอบแทนผมได้นั่นก็คือการกดถูกใจ การขอบคุณนะครับ เม้นมาหน่อยขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะนะครับ ก็แค่นั้นเองที่ผมต้องการนะครับ เราไม่มีกลุ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราไม่มีการติวนะครับ เราไม่มีการเอ่อ เรียกรับผลประโยชน์นะครับจากท่านนะ โอเคนะครับสำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ